สวัสดีครับผมพบกันทักทายกันนะครับวันนี้ก็มี ปัญหาฝาสูบครับคุยกันเรื่องปัญหาฝาสูบหน่อยนะครับผม มีลูกค้านะครับ เอาฝาสูบฟอร์ด12 วาล์วนะครับฟอร์ด WL ฝานี้หนานะครับฝาหนา ฝาเต็มฝาถอดเดิมๆนะครับยังไม่เคยปาดหน้าเลยจะให้ดูว่าเขาดูยังไงนะ เขามองดูที่สันนี่นะครับผมสันนี่หนาขนาดใบเลื่อยเลยนะเห็นไหม เนี่ยสันมันเนี่ย ตรงเนี้ย นะตรงสันนะตรงมีทางปอกล็อกปอกเกนนี่ครับผม เนี่ยเห็นไหมมันจะมีสันอย่างหนาเลยนะครับตัวนี้ ทีนี้เขามาทำอะไรนะครับเขาบอกน้ำมันดันนะครับน้ำมันดันนะวัดดูแล้วมันมีรอยกดของประเก็นด้วยนะครับเนี่ยฝาสูบเห็นไหม มีรอยกดของประเก็นนะครับ คือตัวนี้ วิธีแก้นะครับคือจะต้องมีการปาดหน้าแล้วเห็นไหม กดลงไปนี่เห็นไหมครับกล้องก็ไม่ซูมใช่ไหมมันรอยกดนะครับ อันนี้เกิดจากนะครับ น่าจะนะสันนิษฐานนะครับ ฝามันโก่งแล้วก็จังหวะที่ประเก็นมันลอยนะครับประเก็นมันลอย มันมีช่องว่างเนี่ยประเก็นมันลอยมันก็เลยทำให้ ปอกขอบประเก็นที่เป็นเหล็กนะไปกระแทกหน้า นะหน้าฝาได้อันนี้ผมเดานะครับ จริงๆผมก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ก็เดาเอาว่าเพราะปกติเห็นลายฝาแล้วมันเป็นรอยเนี่ยฮะมันเป็นรอยกดลงไปก็แสดงว่าประเก็นมันกระพือได้นะฮะประเก็นมันกระพือนะครับพอมันเกิดช่องว่างนะ อากาศก็ดันเข้าดันออกมันก็เลยอาจจะกระพือนะก็เลยไปติดกับ ฝาสูบเป็นไปได้ไหมหรือใครโต้แย้งอะไรก็ลอง แชร์ประสบการณ์กันมานะครับเพราะว่า ตรงขอบ ที่ไม่ซุดอะไรไม่เป็นนะแต่ว่าที่ตรงไหนมันซุดเนี่ยมันจะชอบเป็นนะครับ นะ ตัวนี้มันไม่มีปอกนะครับพอมันไม่มีปอกแล้วมันก็เลยเนี่ยแหละเห็นไหม ผมก็เลยงงเอ๊ะมันทำไมมันประเก็นมันทำไมมากด พอมันเกิดความร้อนมันก็เกิดการทรุดตัวได้นะครับผม ประเด็นนะครับลูกค้าบอกว่ามันโก่งแล้วมาเห็นตรงรูน้ำเนี่ยรูน้ำเนี่ย เขากลัวน้ำเข้าครับผมเขาอยากให้เชื่อมปิดให้รูเล็กหน่อยนะเชื่อมขยายมา ที่ผมก็บอกแล้วว่ามันไม่จำเป็นนะครับเนี่ยนะผมเจียวไปนิดนึงนะผมเตรียมตัวจะเชื่อมนะ เจียวไปนิดนึงเตรียมตัวจะเชื่อม เขาบอกอย่าให้ปิดนะอย่าให้ปิด เข้ามาขนาดนี้เลยนะครับผมก็จะเชื่อมปิดมา ก็อธิบายแล้วแหละว่ามันไม่เกี่ยวนะครับ แต่ ด้วยจุดประสงค์ของลูกค้านะครับเขาต้องการแล้วก็ คือถ้าลูกค้าสั่งเราก็ต้องทำนะครับถ้าไม่ทำเดี๋ยวก็เขาก็จะหาว่า อันนั้นนะเขาสั่งแบบไหนเราจะทำแบบนั้นแหละนะครับแต่ที่จริงนะ ดูไว้นะครับอันนี้มันยังห่างนะขอบประเก็นมันอยู่ข้างในเห็นไหมขอบประเก็นมันอยู่ข้างในเห็นไหม มันยังห่างนะที่จริงไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าอู่ใดอยากได้เงินก็สามารถแจ้งลูกค้าได้เลยว่าเชื่อมไปเลยครับเดี๋ยวมันจะเข้านะพูดได้นะแต่ผมบอกตรงๆนะพูดกลางๆก็คือว่ามันไม่จำเป็นนะครับมันไม่จำเป็นเนี่ยปัญหามันเกิดจากตรงนี้นะครับมันแลบตรงนี้น้ำมันเข้าตรงนี้นะครับมันเข้าหัวลูกสูบไปเกิดความร้อนน้ำดันนะครับผม สาเหตุน้ำดันความร้อนขึ้นมาจาก หนึ่งนะครับรถอาจจะขับแช่ขับยาวนะครับขับแช่ขับยาวขับนานแล้วก็ ขาดการดูแลเรื่องระบบน้ำหล่อเย็นประมาณนั้นนะโดยส่วนตัวนะครับมองว่าเรื่องปั๊มน้ำวาล์วน้ำก็มีส่วนนะครับหม้อน้ำตันก็มีส่วน หลายสาเหตุนะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาก็หมั่นดูแลนะครับหมั่นดูแลตรวจเช็คสภาพรถนะ ตอนนี้ก็จะเจียนะครับผมก็จะเจียนี่นะเปิดนะครับเปิดแผล เนี่ยเปิดก็จะใช้ดอกไอ้กลมๆเนี่ยเขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ นะครับหัวกัดหัวเหล็กนี่แหละก็จะกัดแป๊บแป๊บออกไปแล้วก็เชื่อมแล้วก็เชื่อมเสร็จต้องมีการปาดหน้าใส่หน้าด้วย นะครับ ไหนๆก็จะปาดหน้าแล้วเขาก็เลยบอกให้เชื่อมเนาะ จัดไปนะครับผม แต่ถ้าใคร ยังใช้รถรุ่นนี้นะครับกลัวอาจจะเจอปัญหานี้ก็นะเหมือนอย่างที่บอกครับหมั่นดูแลระบบน้ำหล่อเย็นให้ดีนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ